ค่ะมาดูลูกหมูค่ะวันนี้ คลอดสองคอก ลูกยังเด็ก อันนี้อายุประมาณ7 วันนะคะ ลูกหมูอายุ7 วัน ลูกหมูอายุ7 วัน ที่เคยถ่ายให้ดูนะคะ คลอดแล้ว เขาคลอดเองธรรมชาตินะคะ ก็คืออันนี้เราไม่ได้ฉีดยาอะไรให้เขาเลยนะคะ เพราะเขาคลอดเองธรรมชาติ ก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ เดี๋ยว7 วันก็คือ3 วันเราจะฉีดธาตุเหล็กนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบไมค์ก่อน เสียบหูฟังก่อนนะคะ เสียงจะได้ชัดขึ้น โอ้โห ไม่ได้เอาหูฟังมา โอเค เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ โรงสีกำลังสีข้าวอยู่ ก็คือเรามีโรงสีนะคะ โรงสีใช้ในครัวเรือน แล้วก็เราก็จะใช้แกบตรงนี้นะคะ มารองพื้นคอก ตอนที่เขาคลอดแล้วก็คือจะมีฟางนะคะ ฟางให้กับเขาก็คือจะเพิ่มความอบอุ่นนะคะ ก็คือตอนที่เขาออกมาช่วงแรกๆเขาหนาวใช่ไหมคะเขาก็จะไปซุกตรงฟางอะค่ะ ช่วงนั้นอากาศหนาวเขาก็ได้ฟางช่วยนะคะ ก็คือกกไฟก็คือเราไม่ได้กกเลยนะคะ ก็คือจะมีเปิดไฟให้ แต่ว่าคือไม่ใช่ไฟกกนะคะ คือเขาอยู่ธรรมชาติ เขาก็จะไปซุกตรงฟาง เห็นฟางไหมคะ เขาก็จะเอาตัวซุกเข้าไปตรงนั้นนะคะ คือมันน่ารักมาก อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคอกหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นท้องแรกนะคะ ท้องแรกของเขาเมื่อกี้ท้องสองนะคะอันนี้ท้องแรก ได้ออกมา8ตัว ท้องแรกเมื่อกี้จริงๆได้9ตัวนะคะ พอดีเราไม่ได้ทำคลอดให้เขาก็เลยเหลือแค่5ตัวเอง พอดีวันนั้นน่ะฝนตก ฝนตกอากาศหนาวมาก ก็เลยไม่ได้มาทำคลอด คลอดกลางดึกประมาณตี 2นะคะ ตี 2ตี 3อันนี้คือ ท้องแรก คือแม่เขาตัวเล็กนะแต่ว่าคือเขาดูแล ลูกดีมากเลยเพราะว่า เราเลี้ยงปล่อยแบบนี้เลยนะคะคือ นี่นะคะคอเขาก็ค่อนข้างยาวไม่ได้ซองแคบๆเหมือนอย่างฟาร์มเขานะคะหรือว่าที่อื่นที่เขาเลี้ยงกันนะคะอันนี้คือ เราก็คือจะได้มูลจากตรงนี้เอาไปทำปุ๋ยนะคะ เขาก็ดูแลลูกเขาได้ดีเลยนะคะคือตัวนี้คือตัวเล็กแต่คือเขาดูแลลูกของเขาดีมากดีกว่าตัวเมื่อกี้นี้นะคะตัวเมื่อกี้นี้คือถ้าเกิดหมูนี้คือ ตัวใหญ่มากเขาอาจจะไปทับลูกหรือว่าถ้าเกิดเหยียบปุ๊บนี่ก็คือ อาจจะเป็นแผลใหญ่ได้นะคะแต่ว่าตัวนี้เขาตัวเล็ก พอคือเขาคลอดออกมาคือเขาก็เราก็ทำการตัดเขี้ยวตัดหางให้กับลูกเขาแล้วก็ปล่อยลูกเขามากินนมถ้าเราไม่ตัดเขี้ยวให้เขาก่อนคือเขาจะเจ็บ ตอนลูกเขามาดูดนมนะคะก็คือลูกเขาจะเจ็บ ขอโทษทีค่ะแม่เขาจะเจ็บนะคะเพราะเขี้ยวเขายาวมากเลยนะคะก็คือข้างบนซ้าย2ขวา2ก็คือรวมเป็น4นะคะบน4คลิปที่แล้วก็ต้องขอโทษทีพูดผิดนะคะก็คือบน4ล่าง4เป็นทั้งหมด8ซี่นะคะที่เราจะต้องตัด เราเอามือคำดูก็ได้นะคะเอามือคำดูก็คือจะเห็นแบบเขี้ยวแหลมๆของเขาเลยนะคะ ออกมานี่คือเขี้ยวแหลมมากเลยนะคะ เราต้องตัดไม่ตัดคือแม่จะเจ็บและแม่จะไม่ให้ยอมดูดนมแล้วอาจจะทำร้ายลูกค่ะ โดนมาแล้วค่ะ แม่กัดลูกเลยนะคะตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ค่ะ ทำร้ายลูกเลยเพราะว่าคือแบบคือเราไม่ได้ทำคลอดนะคะแล้วเขาออกมาเขาก็อยากดูดนมทันทีเลยคือพอไปดูดแม่ก็เจ็บแม่ก็นึกว่าคือว่า จะมาทำร้ายเขาก็เลยทำร้ายลูกนะคะ ตัวนี้คือเราทำคลอด เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เขามากินนมเขาก็จะดูแลลูกเขานะคะเขาก็ดูแลลูกเขาดีมาก เขาก็จะค่อยๆเดินช่วงที่เขา คลอดแล้ว มีลูกแล้วเขาก็จะค่อยๆนะคะการเดินของเขาก็คือจะค่อยๆเดินนะคะ ดูลูกน่ารักมากก็คือจะนอนกองกันอยู่แบบนี้เราจะมีฟางนะคะ ฟางให้กับเขาเขาก็จะนอนตรงฟางนี้นะคะคือมันไม่ได้สกปรกเลยนะคะ เพราะเขานอนตรงฟางนี่คือถ่ายเยี่ยวเขาก็คือจะไม่เละเทะนะคะเพราะว่า เรามีรองพื้นคอกนะคะเขาก็จะเหยียบลงกับ พื้นตรงนี้นะคะแล้วก็ฉี่ก็คือจะซึมลงข้างล่างคือคอกอ่ะจะไม่เปียกชื้นแฉะเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างพื้นซีเมนต์อย่างเงี้ยเวลาเราล้างใช่ไหมคะมันก็จะพื้นมันก็จะต้องเปียกถ้าเกิดเราไม่ล้างมันก็คือจะเหม็นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยคือมันจะไม่เหม็นเลยเพราะมันซึมลงข้างล่างนะคะแล้วก็เห็นไหมคะอุจจาระเขาก็คือจะเหยียบรวมกันเป็นปุ๋ยให้กับเราตรงนี้คือมันไม่ได้เละเทะเลยนะคะ ดู ลูกเขานอนน่ารักมากพอเสร็จแล้วพอแม่เขากินเสร็จเขาก็จะเรียกลูกเขามากินนมลูกเขาก็ จะมาดูดนมกันนะคะ อันนี้คือ 3 วันเราต้องฉีดธาตุเหล็ก แล้วก็ 7 วัน อีกทีหนึ่งธาตุเหล็กกับวิตามินนะคะ แล้วก็ไปอีกวันที่ 19 นะคะ อีก 19 วันก็คือเราจะตอนนะคะ 19 วันเราก็จะตอนแล้วก็ฉีดบำรุงอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอันจบก็คือ สิ้นเดือนนะคะ 30 วันก็คือพร้อมปล่อยนะคะ แผลเขาก็จะหายพอดี สิ้นเดือนนี่คือเขาก็จะโตมากแม่เขาก็จะไม่ค่อยให้ดูดนมแล้วนะคะ ก็คือแบบแม่เขาก็จะเริ่มหงุดหงิดแล้ว ก็คือควรจะแยกออกนะคะ ตอนนี้ก็คือเขายังไม่หงุดหงิดเพราะตัวยัง ไม่เล็กกินยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ นี่นะ น่ารักมากนอนกองกันอยู่ <laughs> เราก็จะนอนรวมกันอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้กกไฟเลยนะคะ ไฟไม่ต้องกกเลย เขาอยู่กับแม่เขาเขาก็แม่เขาให้ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็พื้นคอกตรงนี้คือมันไม่ใช่ซีเมนต์ถ้าอย่างซีเมนต์เนี่ยคือมันจะเย็นพื้นมันจะเย็นค่ะนี่เราจะเอาฟางมารอนะคะเขาก็จะอบอุ่นตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะคะ แม่เขาก็จะกิน ส่วนอาหารของแม่นะคะ เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงส่วนอาหารของแม่นะคะ เราก็จะให้เป็นอาหารหมูเล็กนะคะ สูตรอ่อนๆสูตรแบบว่า โปรตีนเยอะๆนะคะ เคยให้อาหารเป็นอาหารแม่พันธุ์ไปมันรู้สึกว่าคือลูกเขาจะแบบว่าถ่ายเป็นถ่ายเหลวอะค่ะ ลองเปลี่ยนมาใช้เป็นอาหารหมูเล็กผสมกับรำให้เขากินนะคะ ก็คือดีขึ้น ก็คือเราก็ใช้สูตรนี้มาตลอดก็คือไม่ได้ให้ อาหารแบบว่า แรงๆกับเขานะคะ ให้อาหารอ่อนๆ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ